สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีพี่ๆที่สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแบบหัวยุ่งยุ่งเลยนะ <laughs> เพราะว่าวันนี้เนี่ยเมื่อคือเมื่อคืนนี้นี่ไปซื้อของที่วัตสันมานะคะ แล้วนี้ก็ใช้ตัวออยตัวเนี้ยที่มันแถมมากับเวลาเราซื้อของครบนะคะจำนวนที่เขาจะแถมได้เนี่ยเขาก็จะถามว่าเราจะซื้อตัวไหนอาจจะลดครึ่งราคาหรืออาจจะแถมไปอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็เลือกออยใส่ผมตัวนี้มา ซึ่งมันใช้ดีมากเลยนะทุกคน แล้วทีนี้คือมันหมดแล้วไงคะ ก็เลยไปเลือกซื้ออีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัวที่ใช้อยู่ประจำเนี้ยมันไม่มีแล้วเนาะ ก็เลยเล็งตัวนี้ไว้ค่ะ นี่ Elseve นะคะ เป็น L'Oreal นะคะทุกคน อ่ะ ดูใกล้ๆ เป็น L'Oreal นะคะ L'Oreal แล้วก็มีดอกกุหลาบอยู่ข้างในนี้ด้วยอ่ะ น่ารักมากๆเลยจริงๆเขามีหลายสูตรนะคะ รู้สึกจะมีทั้งหมดสามสูตรนะคะ แล้วสูตรนี้อ่าเป็นลาเวนเดอร์นะ แล้วก็จะมีดอกลาเวนเดอร์ข้างในนะคะ แล้วก็อีกอันนึงสีเขียวๆนี้จำไม่ได้ ขออภัยจริงๆ ไม่ทราบว่าอะไรเหมือนกัน แต่ว่ามาเตะตาตรงดอกกุหลาบเนาะ ก็เลยเลือกเป็นดอกกุหลาบละกัน เพราะว่าเป็นกลิ่นที่เราแบบคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ชื่อเต็มๆว่า L'Oreal Paris Essence อ่ะ อ่านไม่ออกขอโทษ Extraordinary Oil นะคะ ตัวนี้เป็น French Rose Oil Infusion นะคะ เป็นดอกไม้ฝรั่งเศสนะคะ คือข้างหลังอ่านค่อนข้างยากทุกคน ดูในกล้องนี่มันสว่างมากเลยนะ แต่จริงๆแล้วอ่านไม่ค่อยออกอะ มันมืด แล้วเป็นสายตาสั้นด้วยนะ ก็เลยอ่านไม่ค่อยออกเหมือนกัน อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ปริมาณหนึ่งขวดนี้นะคะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ นี่ซื้อมารู้สึกมันจะอยู่ที่ราคาประมาณ สี่ร้อย กว่าๆนะคะทุกคน แต่ว่าวันที่ซื้อมาเนี่ยเป็นวันที่เขาจัดโปรโมชั่นพอดีก็เลยเหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ด้านหน้าเขาจะเป็นแบบนี้ น่ารักมาก เขาบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลย ให้ผมหอมสะพรั่งยาวนานจากดอกไม้ของฝรั่งเศสนะคะ ตัวนี้เอาออกได้ แกะออกได้นะคะ นะ อ่ะ ดึงออกก็ได้ แบบนี้นะคะ เขาจะเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะ หัวปั๊มนะคะ นี่ ขวดนะคะ เป็นขวดแก้ว ได้ยินเนาะ เป็นขวดแก้วนะคะ ไม่ใช่ขวดพลาสติกนะคะ ขวดแก้วค่อนข้างจะมีน้ำหนักพอสมควรเลยนะคะ แล้วด้านในก็จะมีดอกกุหลาบแบบนี้ สำหรับวิธีการเปิดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆหันมาด้านนี้มันจะเป็นการล็อกค่ะ ถ้าหันมาด้านฉลากเนี่ยนะคะ หมุนฝาเนี่ย หมุนฝามาด้านฉลากเนี่ยนะคะ มันจะเป็นการล็อก เพื่อนๆจะกดไม่ได้เลย มันจะแบบ มันจะกดไม่ได้อะ แต่ถ้าเพื่อนๆหมุนฝานะคะ มาทางฉลากด้านหลัง ตึ๊กแบบนี้จะกดได้นะคะ เดี๋ยวลองกดดูว่ามันจะหอมไหมนะ ตื่นเต้นอ่ะสองปั๊มแล้วกันนะคะ นี่นะคะ อืม หอม หอมเป็นดอกไม้ แต่ว่า คือยังไงดีอ่ะ มันไม่ได้หอมแบบน้ำหอมกลิ่นดอกไม้ที่เป็นแบบแบรนด์เนมนะคะ มันหอมยังไงอ่ะ มันเป็นหอมแบบกลิ่นหวานๆมันเป็นกลิ่นดอกไม้ แต่ว่ามันไม่ดอกไม้จ๋า ถ้าใครเคยใช้โทนเนอร์ที่อ่าเป็นโทนเนอร์ตัวหนึ่งที่มันเป็นกลีบดอกกุหลาบข้างในอะค่ะ อันนั้นจะหอมแบบดอกกุหลาบแบบหอมกลิ่นดอกกุหลาบจริงๆ เราจะรู้มันจะชื่นใจ แต่ว่าอันนี้มันเหมือนแบบว่าเป็นกลิ่นดอกกุหลาบที่มันสังเคราะห์ขึ้นมานะคะ แต่ถามว่ามันหอมไหม มันก็หอม แต่มันหอมแบบปนๆกลิ่นขนมหวานหน่อยๆนะคะ เป็นกลิ่นหวานๆนะคะ ตัว oil เขาจะเป็นแบบใสๆนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้จะ warm นิดนึงนะคะ แล้วก็ทา โอเค อ่ะทานะ วิธีการทา oil ของนี้นะ เนื่องจากผมเนี้ยเป็นคนที่ผม ผมค่อนข้างมันนะคะ นี่ก็จะไม่ทาตรงโคน ตรงติดติดหนังศีรษะแบบนี้ นี่จะไม่ทา oil นะ นี่จะทาตั้งแต่ตรงประมาณเนี้ย ลงข้างล่างนะคะ อุ้ยเวลาใส่ผมแล้วมันก็หอมอะทุกคน กลิ่นมันจะกระจายมากขึ้น มันก็จะมีความหอมดอกกุหลาบมากขึ้นจากตอนแรกที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันหอมกลิ่นมันหวานนำมากๆเลย ดอกกลิ่นดอกกุหลาบไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่พอที่เราลองใส่ผมไปอะค่ะ กลิ่นดอกกุหลาบมันก็ตีขึ้นมาชัดเจนกว่าเก่านะคะ เดี๋ยวจะลองหวีดู ปกติแล้วผมนี้ถ้าหวีแล้วมันก็จะค่อนข้างติดนิดนึง เพราะว่าเราเป่าผมทุกวันนะคะ ใช้ความร้อน ผมก็จะค่อนข้างแห้งนะคะ แต่ถ้าใส่ออยล์แล้วเนี่ย เห็นไหม หวีคือลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะคะ อาจจะมีบ้างเมื่อกี้ที่แบบหวีติด เพราะว่าเราอาจจะทาออยล์ไม่ทั่วผมเนาะ เฮ้ย โอเคนะ ดีเลยนะคะ ผมลื่น ลื่นเลยนะคะ จากเมื่อกี้ที่สระมาแล้วก็ยังไม่ได้หวีอะไรนะคะ ทุกคนมาแบบยุ่งๆแบบเมื่อกี้เลยนะ แต่ว่าพอใส่ออยล์เข้าไปแล้วก็คือ หวีลื่น ขออภัยในความผมงอกนะ เฮ้ย เป็นคนผมงอกไวมากแล้วคือประมาณ สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมนะคะ ตอนนี้คิดว่าอีกสองปีน่าจะผมงอก ผมขาวเยอะกว่าผมดำ อ่ะ ตอนนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะหวีแล้วแบบลื่นปื้นลื่นปื้นนะ ความรู้สึกตอนที่ใส่ ในผม แห้งหมาดๆนะคะ แล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่มันนะ แล้วก็ไม่ไม่เหลือความมันติด ติดมือเลยนะคะ ไม่เหลือความมันติดมือเลย ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเราเกลี่ยไม่หมดเนี่ย ความมันก็ยังเหลือติดมืออยู่นะคะ แต่ตัวนี้คือไม่ติดมือเลยนะคะ แล้วก็ รู้สึก ได้ทันทีว่าผมแบบเหมือนนุ่มขึ้น แล้วก็ตัวเส้นของผมอะค่ะ เหมือนจะแบบ เส้นใครเส้นมัน เส้นใครเส้นมันได้ค่อนข้างดี พอถ้ามันเป็นเส้นใครเส้นมันได้ตั้งแต่ตอนเนี้ย พอมันแห้งแล้วอะผมมันก็จะไม่ค่อยพันกันลูกค้ามันผมมันก็จะเป็นลื่นๆแบบผมเส้นใครเส้นมันอะนะ โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้คือนี้ไป เป่าผมให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังเป่าผมแล้ว ผมยังนิ่มไหม ผมลื่นไหม เงาไหม อะไรยังไงไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ กลับมาแล้วค่ะ ผมแห้งเรียบร้อยค่ะทุกคน ดีว่าเขาน่าจะเด่นมากๆเลยในเรื่องของผมที่ไม่พันกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าหลังจากที่ไดร์เรียบร้อยแล้วนะคะ การโดนไดร์เป่าผมเป่าผมเมื่อกี้นี้อะค่ะ ก็เหมือนกับว่า เราเนี่ย ไปขี่รถมอไซค์มา หรืออาจจะไปโดนลมโดนนั่นโดนนี่นะคะ แล้วนี่คือ ผมพันกันน้อยมากนะคะ หรือไม่พันกันเลยนะคะ แล้วผมมีความเงางามมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความแบบเด้งเด้งดึงดึงมากขึ้น เห็นไหมคะ จากตอนแรกที่ผมเนี้ยค่อนข้างที่จะแห้งนะ เพราะว่านี่เป่าทุกวันเลยนะคะ ผมแห้งมากเลยนะคะ เนี่ยผมก็ดีขึ้นนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาเอ่อเป็นน้ำมันออยล์จากดอกไม้ฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ แล้วเขาก็เคลมว่าผมเนี่ยจะนุ่มลื่นแล้วก็เปล่งประกายแบบนี้แม้เราจะไม่ได้สระผมยาวนานได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วเขาสามารถที่จะใช้ได้ สาม วิธีเลยนะ ก็คือใช้ก่อนสระผมก็ได้นะคะ บีบออยล์ตัวนี้นะคะ แล้วก็หมักผมไว้เนี่ยประมาณ สิบ นาทีก่อนที่สระผมนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผมนุ่มลื่นไม่พันกันได้นะคะ หรืออาจจะใช้ตอน อ่า สระผมเสร็จนะคะ แบบนี้ใช้แบบนี้นะคะ สระผมเสร็จแล้วก็มาใส่ออยล์นะคะ แล้วก็ไปไดร์ผม ก็สามารถที่จะทำให้ผมนุ่มลื่นเงางามได้แบบนี้ หรือเพื่อนๆอาจจะสระผมมาแล้ว แต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวตอนบ่ายต้องไปงาน อยากจะให้ผมเงาเงาวิ้งวิ้งหรือผมนุ่มๆลื่นๆหอมๆ ก็สามารถที่จะทาออยล์ตัวนี้ได้ก่อนที่เพื่อนๆจะไดร์ผมนะคะ ก็ใช้ได้หลายวิธีมากๆเลย แล้วก็หอมติดผมจริงๆ เพราะว่าบางยี่ห้อที่นี้เคยใช้นะ หอมตอนทา แต่ไดร์เสร็จปุ๊บ กลิ่นหายหมดเลยจ้า <laughs> ก็มีนะคะ ซึ่ง confirm ว่ากลิ่นเขายังอยู่ กลิ่นเขายังอยู่หอม หอมมากๆ แต่จะหอมมันหวานเหมือนแบบเป็นกุหลาบ แล้วก็แบบผสมขนมขนมสักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็คือเนี่ยผิวแบบ ผมคือดีมาก ผมคือดีมาก แล้วก็ดีตรงที่ว่ามันไม่เหนียวเนอะหนะติดใบหน้าเราด้วยนะคะ แล้วก็ให้ความดึงดังดึงดังด้วยอะทุกคน เนี่ยมันจะนุ่มๆลื่นๆเด้งๆนะคะ work อยู่นะคะ แล้วก็ราคาไม่แพง ตัวนี้นี่ซื้อจากในวัตสันนะคะ จะเห็นว่ามีสติกเกอร์ของวัตสันอยู่ ซื้อมาเมื่อวานนี้เองนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทตอนนี้นะคะ จาก สี่ร้อย กว่าบาทเขาลดราคาอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะไปโดนเนี่ยก็ไปโดนกันได้ เขามีหลายสูตรนะคะ นี่เห็นน่าจะประมาณ สาม สูตรนะคะ ถ้านี่จำไม่ผิดนะคะ จะมีเป็นดอกลาเวนเดอร์สีม่วงนะคะ กุหลาบสีชมพู แล้วก็มีอันนึงเป็นสีเขียว เออ รู้สึกว่าจะเป็นว่านหางจระเข้หรือ หรือยังไงนี้ไม่แน่ใจ แล้วก็เหมือนมีอีกอันนึงซึ่งเป็นดอกอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเราไม่คุ้นตานะคะ เพื่อนๆลองไปหาดูได้วัตสันทุกสาขานะคะ แผนกที่ขายชั้นแชมพูนะคะ ลองไปดูตัวนี้ถือว่า โอเคผ่านเลยแต่สำหรับตัวนี้นะ ถ้าสำหรับนี้นะนี่อยากจะได้นิ่มกว่านี้นี่อาจจะต้องปั๊มทั้งหมดสามปั๊มเพราะว่านี้นี่ใช้สองปั๊มนะคะ ครั้งแรกเราก็ไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไง เพราะว่าปั๊มเยอะเกินก็กลัวจะมัน แต่อันนี้เรารู้แล้วว่า มันไม่มันนะคะ แล้วก็ผมอย่างเราเนี่ย แรกๆที่ใช้อาจจะใช้สามปั๊มก่อน แล้วก็พอมันนิ่มถูกใจแล้วอาจจะลดลงก็ได้นะคะ อาจจะสองหรือหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะอ่ะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ แอสเซฟจาก L'Oreal Paris กุหลาบจาก ปารีสค่ะ กุหลาบฝรั่งเศสทุกคน <laughs> พูดผิดพูดผิด ขอโทษด้วยค่ะ โอเค วันนี้ แต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวรอแต่งหน้าต่อนะคะ เดี๋ยวมีสกินแคร์มารีวิวอีกนะเพื่อนๆ รอดูวิดีโอถัดไปนะคะ ใครยังไม่กด subscribe ก็ฝากกดกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ